Hello everyone こんにちは อดา ですนะคะ ก็กลับมาในช่องของ Ladachanstory เช่นเคยนะคะ เจ้าของ แฮชแท็ก ตามติดชีวิตเด็กมิยาค่ะ ก็วันนี้นะคะอดาก็เพิ่งกลับมาจากการช้อปปิ้งการซื้อของที่ Max Value นะคะ ก็จะเอาใบเสร็จให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ยใช้ตังค์ไปเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เนี่ยวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเนี่ยระดาออกไปซื้อวัตถุดิบเนี่ยก็จะราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็เอามาทำกับข้าวเนี่ยกินได้ประมาณกี่วันกี่วันนะคะ โอเคทุกคนแล้วก็ ที่เราซื้อมาวันนี้นะคะ ก็คือจะใหญ่กระเป๋าใหญ่มากเลย เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราก็จะซื้อมากินได้ประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ ก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวเราจะบอกว่าเราใช้เงินไปเท่าไหร่ละกันเนาะก็ วันนี้อยากจะกิน เอ่อทำต้มยำกุ้งนะคะ ก็จะแบบว่า เดี๋ยวนะฉันควรจะเอากระเป๋านี้ไว้ตรงไหนดีคือเยอะมากเลย <laughs> อ๋อวันนี้ซื้อข้าว ข้าวอันเนี้ยค่ะ คือความจริงอะถ้าซื้อแบบว่าอ่าห้า ห้ากิโลกรัมอะค่ะ จะอยู่ได้ถึงหนึ่งเดือนนะคะ คือระดากินข้าวครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะหุงประมาณถ้วยครึ่งนะคะ แล้วแต่ก็จะประมาณหนึ่งถ้วยถึงหนึ่งถ้วยครึ่งต่อครั้งนะคะ ถ้าข้าวห้ากิโลกรัมเนี่ยจะอยู่ได้หนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยสองกิโลกรัมนะคะ ก็จะอยู่ได้ประมาณประมาณครึ่งเดือนแล้วกันก็เหมือนหารสองนะคะ ก็วันนี้ที่ความจริงอยากซื้อสิบกิโลนะคะ เพราะว่าสิบกิโลเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าเยนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสองกิโลกรัมเนี่ยก็จะอยู่ที่เอ่อ อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวนะ ขอดูแป๊บหนึ่ง อันนี้แปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบเยนนะคะ แปดร้อยห้าสิบเยน ก็ความจริงแล้วว่าซื้อสี่กิโลมันจะถูกกว่า แต่ว่าที่ซื้อสองกิโลเพราะว่าระดาไม่แน่ใจว่าเดือนนี้ระดาจะได้อยู่ที่นี่ต่อหรือว่าอาจจะโดนย้ายหอก็ได้ ก็เลยซื้อเป็นสองโลเผื่อไว้ค่ะ อืม เผื่อได้ย้ายออก <laughs> เตรียมตัวไว้นะคะ อันนี้แปดร้อยห้าสิบเยนนะคะ แล้วก็วันนี้อยากกินต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งนะคะ ก็เลยซื้อกุ้งมา อันนี้ก็ซื้อแบบ เอ่อ ไม่ต้องเอาแบบสวยมาก ถ้าแบบไม่ต้องสวยมากก็จะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบห้าเยนนะคะ ถ้า บวกวัดบวกอะไรแล้วก็สามร้อย สามร้อยสิบแปดเยนอะไรอย่างงี้ บวกวัด เดี๋ยวบอกราคาตัวเลขใหญ่แล้วกัน อันนี้ก็สองร้อยเก้าสิบห้าเยนนะคะ ไอ้กล่องอื่นมันจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าเยนนะ กุ้งก็จะประมาณเนี้ย ก็จะเป็นกุ้งแบบนี้นะคะ นี่ แล้วดาก็ชอบเอามาทำส้มตำ ทำส้มตำกิน ทำต้มยำกุ้ง ทำกุ้งผัดกระเทียมพริกไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ต้นหอมนะคะ ต้นหอม ใหญ่ไหม ต้นหอมบ้านเขาใหญ่มาก ให้ดูเท่าแขนเลย <laughs> ใหญ่มากนะคะ ก็ต้นหอมจะอยู่ที่ เอ่อ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเยนนะคะ เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเยน แล้วก็อันนี้นะคะ หมูสับวันนี้ระดาซื้อเยอะหน่อย เพราะว่าระดาเนี่ยอยากจะกินอ่าทำเป็นต้มอะไรนะ ผักกาดผักกาดขาวอ่ะผักกาดขาวห่อห่อหมูสับอ่ะเออนั่นแหละ ก็เลยซื้อมานะคะ อันนี้ก็จะ อันนี้ถ้าเป็นหมูสับเนี่ยระดาคิดว่าถ้าใช้ไม่หมดเนี่ยก็เอาไปทำนอกจากทำไอ้นี่นอกจากทำยัดใส่หมูสับกับอันนี้แล้วนะคะระดาก็อาจจะแบบเออใส่ในไข่เจียว หรือว่าทำหมูทอดกระเทียมอะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าเอาไปเอาหมูสับเนี่ยไปรวนกับผักอื่นมาแล้วก็ไปกินกับข้าว เช่นเอาไปรวนกับบรอกโคลีแครอทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็ถ้าเป็นหมูสับนะคะ ก็จะอยู่ที่สี่ร้อย อันนี้สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดเยนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นมันจะมีแยกขายนะคะ คือขายชิ้นเดียว ขายสองชิ้น แล้วก็มีขายสี่ชิ้นนะคะ ซึ่งปกติเราก็จะดูว่า เอ๊ะเราเอาไปทำกับอะไรซื้อเยอะไหมนะคะ ก็ถ้าสองอันน่าจะอยู่ที่ อ่ะ ก็จะลดลงมาครึ่งนึงก็สองร้อยกว่าบาท เอ้ย ไม่ใช่สองร้อยกว่าเยน ประมาณนั้น อันนี้ อันนี้เดี๋ยวนะ อยู่ที่เจ็ดสิบแปดเยนค่ะ อยู่ที่เจ็ดสิบแปดเยน อันนี้ก็คือเขาความจริงอะเขาตัดมาแล้วหนึ่งส่วนสี่นะทุกคน ก็คือแบบบ้านเขาอะจะใหญ่มากเลย ถ้าซื้อเต็มๆอะก็คือแบบกินได้ทั้งบ้านอะก็อันนี้เนี่ยตัดมาแล้วหนึ่งส่วนสี่นะคะ เขาเขียนไว้อยู่ก็จะอยู่ที่ อ่า หนึ่ง เอ้ย ไม่ใช่ เจ็ดสิบแปดเยน ผักถูกมาก แล้วก็นมอันนี้นะคะ แล้วดาก็จะชอบเป็นคนที่ชอบกินนมนมมาก ก็คือแบบว่าส่วนใหญ่มาอยู่ที่นี่ก็จะกินนมจืดอะไรเงี้ย เพราะว่านมรสชาติอื่นอ่ะ อ่ะ อยากน้องๆลองกินได้นะคะ แต่รู้สึกแต่สำหรับพี่คือคิดว่าแบบมันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ เช่นแบบนมกล้วยอย่างเงี้ย มันจะดูแบบใสๆ แล้วก็มีแต่กลิ่นขึ้นมาไม่อร่อยเลย นมช็อกโกแลตนี่ก็หายากมากนะ ก็เลยคิดว่าพอมาอยู่ที่เนี่ยพอแบบอยู่ที่ไทยไม่ได้กินนมจืดเยอะมาก พอมาอยู่ที่เนี่ยรู้สึกว่านมจืดเป็นนมที่อร่อยที่สุด แล้วก็แล้วก็ถูกกว่าด้วยอะค่ะ อืม อันนี้ก็จะลักษณะกล่องของเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็เป็นหนึ่งพัน หนึ่งพันมิลลิลิตรนะคะ เนี่ยเขาก็จะแบบเออให้แกะตรงแกะตรงนี้นะคะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็เวลาที่เราจะทิ้งกล่องแบบนี้ค่ะ ก็ต้อง เออเขาเรียกไงใช้กรรไกรล้างขวดล้างกล่อง แล้วก็ใช้กรรไกรตัดให้กลายเป็นรูปนี้นะคะ เพื่อที่จะเอาไปรีไซเคิลได้นะคะ ไม่ใช่แบบทิ้งไปทั้งกล่องอย่างเงี้ยไม่เขาญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะต้องแยกขยะเนาะ ก็จะต้องตัดเป็นรูปนี้นะคะ ก็นมนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ หนึ่งร้อย อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเยนค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเยนเนาะ อันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเยน กล้วย กล้วยอันนี้อยู่ที่สองร้อยเก้าสิบแปดเยนนะคะ กล้วยแพงนิดนึง แต่ว่าเป็นผลอ่ะจะบอกเลยว่ากล้วยเป็นผลไม้ที่ถูกที่สุดในบรรดาเชลฟ์แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเทียบกับแอปเปิลเทียบกับส้ม เทียบกับสตรอเบอรี่แพงมาก สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่กล่องหนึ่งอะประมาณห้าร้อย ห้าร้อยกว่าเยน อันนี้อยู่ที่กล้วยอยู่ที่สองร้อย สองร้อยเก้าสิบแปดเยนนะคะ แล้วก็มีกี่เนี่ย มี มีหกใบนะคะ ก็จะประมาณนี้ก็จะชอบเอามากินเป็นอาหารเช้าก็คือแบบว่าใส่กับเขาเรียกไงนะ เอ่อ โปรตีนกราโนล่า กินกับโยเกิร์ตอย่างเงี้ยค่ะ ตอนเช้าถ้าง่ายๆนะคะ ก็แบบว่าอาจจะทำเป็นกราโนล่ากินก็แบบกินกับโย กินกับโยเกิร์ตใส่กล้วยนะคะ ราด อ่า น้ำผึ้งช้อนหนึ่ง โยเกิร์ตที่กินก็จะเป็นโยเกิร์ตธรรมชาติด้วยค่ะ ก็จะทำให้เราอิ่มท้อง อิ่มโปรตีน แล้วก็มีวิตามินด้วยนะคะ อืม แล้วแบบวันไหนที่รีบๆก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ก็ซื้อเห็ดมาทำต้มยำด้วย ถ้าแบบไม่พอก็ไปทำผัดผัก เอ้ย หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าแบบ เอ่อ เหลือก็ไปทำผัดผักกินนะคะ ผัดผัก <laughs> เห็ด อันนี้เป็นเห็ดชิเมจินะคะ เห็ดชิเมจิ ก็จะเขาจะขายเป็นแบบนี้เลยนะคะ น่ากินมาก น่าทานมากๆเลย เห็ดชิเมจิเท่าไหร่เนี่ย ชิเมจิ เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเยนค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเยน ชิเมจิ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเยน แล้วก็กระเทียม นินนิคุ นี่ไง นินนิคุ อันนี้ก็คือเขาก็จะขายเป็นแบบนี้นะคะ ก็แบบว่าเป็นสาม สามลูกเนาะ ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเยนเหมือนกันนะคะ กระเทียมเนี่ย ก็ ก็จะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เหมือนกันก็คือว่าจะเป็นคนที่แบบซื้อกระเทียม ซื้อหัวหอมใหญ่ไว้ตลอด แต่ว่าหัวหอมใหญ่ยังเหลืออยู่ก็เลยไม่เอาไม่ได้ซื้อนะคะ ก็จะหัวหอมใหญ่กระเทียมอะไรพวกนี้ก็จะซื้อไว้ตลอด กล้วยนมจะเป็นสิ่ง เอ่อ กล้วยนม ต้นหอม กระเทียม หัวหอมใหญ่จะอยู่ติดตู้เย็นเสมอเลยค่ะ เพราะว่าอาหารเนี่ยพอเราใส่ต้นหอมใส่อะไรเงี้ยมันก็ทำให้ชูรสขึ้นด้วยอะค่ะ ใส่กระเทียมก็ทำให้หอมขึ้น ทำให้ แล้วก็ทำให้แบบมันผัดกับอะไรก็อร่อยอะ อืมก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเริ่มเป็นของของทานเล่นและเผื่อแบบหิวเผื่ออะไรก็ อันนี้ก็จะเป็นคุกกี้ คุกกี้นะคะ คุกกี้ <laughs> กล่องเป็นไง กล่องเขาน่ารักปะ ดูดูดิ ดูความซานริโอนี้ น่ารักมาก ก็คุกกี้เท่าไหร่อ่ะ ช็อกโกแลตคุกกี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดเยนนะคะ กล่องนี้หนึ่งร้อยสามสิบแปดเยน มีสิบสอง มีสิบสองชิ้นนะคะ แล้วก็ คือจะบอกว่าเนื่องจากว่าซื้อ แยมสตรอเบอรี่มาซึ่งมันมันมันโหลใหญ่ มันโหลกลางๆไม่ใหญ่มากแต่ว่ารสชาติไม่อร่อยเลยคือมันถูกคือตอนมันมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าเออลองดูซิมันถูกมันเผื่อของถูกแล้วอร่อยอาจจะมีจริง <laughs> อะไรอย่างนี้ก็ลองซื้อมาแล้วปรากฏโอ๊ยมันมันหวานอย่างเดียวมันไม่เปรี้ยวเลยอ่ะกินทากับขนมปังไม่อร่อยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเอาไป ทำเป็นแบบ ผสมกับนมทำสมูทตี้กินอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคะแล้วก็ซื้อวิปครีมมาเผื่อทำวิปครีมทำกับสมูทตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิปครีมวิปครีมน่าจะแพงนิดนึงเนาะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเยนนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเยนนะวิปครีมเป็นแบบนี้ แล้วก็วันนี้อาหารเอ้ยวันนี้ขนมหวานก็จะเป็นนี่ให้ดูให้ดูความขนมหวานญี่ปุ่นอ่ะจะมีความที่แบบน่าทานมากๆแต่บางทีอ่ะขอบอกก่อนนะว่าบางทีหน้าตาน่าทานมากแต่ว่ารสชาติอ่ะอาจจะแบบไม่ได้อร่อยมาก <laughs> แต่ว่าอันเนี้ยคิดว่าน่าจะอร่อยคือส่วนใหญ่แล้วอ่ะขนมญี่ปุ่นที่ที่อร่อยนะก็คือแบบกินได้คือแบบพุดดิ้งเนี่ยแนะนำว่าให้ลองทานพุดดิ้งแล้วก็มันจะมีชูครีมแล้วก็มีเค้กอะไรเงี้ยก็จะเป็นขนมหวานที่แบบเห็นตาม shelf ที่แบบเป็น main อะไรก็คือเค้กพุดดิ้ง ชูครีมพวกเนี้ย อืม อันนี้อยู่ที่ เบอร์รี่คัสตาร์ดพาเฟตอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเยน อ่าประมาณนี้ ก็จะเป็นนี่ก็คือไปซื้อที่ Max Value นะคะก็ทั้งหมดเนี่ยซื้อไปวันนี้มันแพงข้าวด้วยแหละซึ่งปกติแล้วอะเราจะใช้เงินไม่เกิน จะอยู่ที่ประมาณเลนไม่เกิน สองพัน เยนต่อครั้งที่ออกไปซื้อค่ะ สองพัน เยนต่อครั้งก็จะประมาณห้าร้อยกว่าบาทไทยถึงประมาณหกร้อยบาทไทยนะคะก็วันนี้เนี่ยมันแพงขึ้นมานิดนึงเพราะว่าซื้อข้าวค่ะพอดีข้าวหมดก็เลยจะข้าวประมาณแปดร้อยกว่าเยนนะคะก็ตอนนี้ก็ตกอยู่ที่ซื้อไปทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ที่อ่าสองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เยนนะคะแล้วก็รวมภาษีอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ ก็จะกลายเป็น สามพันสองร้อยสามสิบเจ็ด เยนนะคะในการที่เราไปซื้อซึ่ง ถ้า เอาตีซะประมาณ สองพัน ถึง สามพัน เยนละกันก็จะประมาณนี้ค่ะก็ ส่วนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะถ้าไม่ได้แบบทำเยอะอะไรเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ พันถึงสองพัน เยน ใช่แต่วันนี้แพงข้าวแพงขนมวันนี้แพงข้าวแพงขนมวันนี้อยากวันนี้พอดีเก็บตังค์แล้วเก็บตังค์มาซื้อขนมอะไรนี่อ่ะก็วันนี้ก็เลยซื้อเยอะนิดนึงนะคะก็จะอยู่ประมาณเนี้ย สองพัน ถึง สามพัน เยนก็ประมาณ ตีสักห้าร้อยถึงหกร้อยอะค่ะก็ถ้าเทียบแล้วเนี่ย คิดว่าน่าจะถูกกว่าซื้อข้าวโรงอาหารกินนะคะเพราะว่าข้าวโรงอาหารเนี่ยจะมื้อละประมาณห้าร้อยเยนนะคะคือรวมทั้งข้าวทั้งกับทั้งทุกอย่าง everything เนี่ยก็จะกินอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยถึงห้าร้อยเยนต่อครั้งก็คิดดูว่ากันว่าแบบ สมมติถ้ากินข้าวโรงอาหารทุกวันก็จะเป็น ห้าร้อยคูณห้าก็สองพันห้าร้อยเยนแล้วค่ะ แต่สองพันห้าร้อยเยนแล้วแต่นี่แต่นี่สามพันสามประมาณสองพันเยนสองพันเยนแต่ว่ากินได้หลายมื้อเนี่ยอย่างอย่างหม้อเนี้ยทำอะไรอ่ะผัก เราซื้อเลยนะผักกาดผักกาดขาว ผักกาดขาวยัดไส้หมูสับอย่างเงี้ยหม้อหนึ่งก็กินได้สองสามมื้อแล้วก็มากก็ทำให้เราประหยัดไปได้เยอะอะค่ะ ใช่ต้มยำอีกอย่างเงี้ยอืม ก็เป็นการช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะก็เอามาให้ดูประมาณนี้เนาะก็ค่ากับข้าวค่ากลางวันเนี่ยก็จะอยู่ประมาณที่สี่ร้อยถึงห้าร้อยเยนต่อครั้งนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเออเราหุงข้าวเองเงี้ยเราซื้อเราไปซื้อกลับที่โรงอาหารก็ได้เหมือนกันค่ะอาทิตย์หนึ่งก็จะประมาณเนี้ยออกไปประมาณสาม สามวันสามวันไปซื้อทีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะใช่ ก็จะเป็นแม่บ้านญี่ปุ่นประมาณนี้นะคะก็มาแนะนำของประมาณนี้เผื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆที่กำลังจะมาญี่ปุ่นหรือว่าคนที่สนใจมาเรียนที่ญี่ปุ่นนะคะอันนี้เราอยู่มิยาซากิเนาะไม่แน่ใจว่าแบบที่อื่นมันจะแพงกว่านี้หรือเปล่านะหมายถึงว่าโตเกียวมันก็น่าจะแบบ น่าจะแบบแพงกว่านี้อะไรเงี้ยอืมแต่ของเราอยู่บ้านนอกญี่ปุ่น ประมาณนี้นะคะอยากกินแล้วว่าพุดดิ้งหน้าตาน่าทานมากเลยอะค่ะ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่รอคลิประดานะคะแล้วก็ subscribe ช่อง Ladachanstory นะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามทุกการรับชมทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เลยนะคะก็เดี๋ยวระดาเนี่ยตอนนี้ก็ปิดเทอมอ่าจะเป็นฤดูใบไม้ผลิแล้วนะเพราะว่าแบบมันก็เริ่มกำลังเริ่มเปลี่ยนฤดูนะคะตอนนี้ก็ซากุระบางต้นเนี่ยก็ผลิแล้วเนาะก็บานแล้วเนาะปีนี้เขาบอกว่าบานเร็วกว่าทุกๆปีนะคะแล้วก็เดี๋ยวเมษาเนี่ยก็จะบานเต็มที่นะคะพร้อมต้อนรับน้องๆที่จะมาเรียนมิยาซากินะคะก็ขอบพระคุณผู้ปกครองทุกคนนะคะและขอบคุณทุกๆคนเลยที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ระดานะคะขอบคุณทุกยอดวิวทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เลยนะคะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ระดาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนจากมาตาคุโนเนะอาริกาโตโกไซมัสตะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย